น้ำเปล่าธาตุกำเนิดชีวิตที่สำคัญยิ่งสำหรับร่างกายมนุษย์ แต่หากความเข้าใจคลาดเคลื่อนไป ความเชื่อผิดเพี้ยนไปจากหลักการแพทย์ สิ่งที่ควรเป็นประโยชน์ก็อาจพลิกผันกลายเป็นพิษร้ายคุกคามชีวิตได้จริงหรือ ในยุคที่ข้อมูลสุขภาพดาษดื่น ทั้งจริงบ้าง เท็จบ้าง บางครั้งก็ก่อให้เกิดความเชื่อที่อาจดูประหลาด แต่กลับเกิดขึ้นจริงในสังคม สิ่งหนึ่งที่พวกเราบุคลากรทางการแพทย์มักพบเจอ คือแนวคิดเกี่ยวกับการดีท็อกซ์ร่างกาย ด้วยการดื่มน้ำในปริมาณมหาศาล ความเชื่อที่ว่ายิ่งดื่มมากเท่าไหร่ สารพิษก็จะถูกชะล้างออกไปได้มากเท่านั้น ได้ผลักดันให้ผู้คนบางส่วน ดื่มน้ำมากถึง สิบ ลิตรต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณที่เกินกว่าความต้องการของร่างกายโดยเฉลี่ยอย่างมาก เมื่อร่างกายได้รับน้ำเกินความจำเป็นอย่างต่อเนื่อง ระบบสรีรวิทยาภายในจะเริ่มรุนเร สิ่งที่ตรวจพบได้คือ ภาวะโซเดียมในเลือดต่ำเฉียบพลัน หรือที่เราคุ้นกันดีในชื่อ Hyponatremia ภาวะนี้เกิดขึ้นเมื่อปริมาณน้ำที่มากเกินไปในร่างกาย ไปเจือจางความเข้มข้นของโซเดียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลของของเหลวทั้งภายในและภายนอกเซลล์ เมื่อโซเดียมเจือจางลงอย่างผิดปกติ น้ำอิสระจะไหลจากภายนอกเข้าสู่ภายในเซลล์ทำให้เซลล์เกิดภาวะบวม อวัยวะที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุดคือสมอง อาการเริ่มต้นของภาวะโซเดียมในเลือดต่ำอาจไม่รุนแรงนัก เช่น ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย หรือกล้ามเนื้อเป็นตะคริว ทว่าหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ภาวะนี้จะลุกลามอย่างรวดเร็วและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ อาการจะทวีความรุนแรงขึ้น จนเกิดภาวะสับสน ชัก หมดสติ สมองบวม และอาจนำไปสู่ภาวะปอดบวมและเสียชีวิตในที่สุด มีรายงานทางการแพทย์ที่พบว่าผู้ป่วยที่ดื่มน้ำปริมาณมากเกินไปเพื่อดีท็อกซ์ต้องเข้ารับการรักษาในห้องผู้ป่วยวิกฤต และบางรายเสียชีวิตด้วยภาวะน้ำเป็นพิษและสมองบวม นอกจากสมองแล้ว ไตและหัวใจก็ต้องแบกรับภาระหนักอึ้งเช่นกัน ไต ซึ่งปกติทำหน้าที่กรองของเสีย และรักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย ต้องพยายามขับน้ำส่วนเกินออกอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งหากเป็นเช่นนี้นานวันเข้า อาจนำไปสู่ภาวะไตวายเรื้อรังได้ ส่วนหัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้น ในการสูบฉีดเลือดที่มีปริมาตรเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ จากการได้รับน้ำมากเกินไป เรื่องราวเหล่านี้ย้ำเตือนให้เราตระหนักถึงอันตรายจากข้อมูลสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง การทำความเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายมนุษย์อย่างถ่องแท้เป็นสิ่งจำเป็น ร่างกายเรามีระบบขับของเสียที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว โดยมีไตเป็นอวัยวะสำคัญ การให้ความรู้ที่ถูกต้องและเป็นรูปธรรมแก่ประชาชน จึงเป็นบทบาทสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อป้องกันพฤติกรรมที่อาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพ โดยไม่รู้ตัว ปริมาณน้ำที่ร่างกายควรได้รับต่อวันอยู่ที่ประมาณ ส องจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด ลิตร ซึ่งขึ้นอยู่กับกิจกรรมและสภาพอากาศ สุดท้ายนี้ น้ำเปล่า แม้จะเป็นสิ่งจำเป็นและมีประโยชน์ต่อชีวิต แต่หากถูกบริโภคด้วยความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนและเกินลิมิตที่ร่างกายรับไหว ก็สามารถกลายเป็นพิษร้ายที่คุกคามชีวิตได้ นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ตอกย้ำถึงความสำคัญของการยึดมั่นในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และการพึ่งพิงข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน